สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้เวลาประมาณ
40 บาท
เที่ยงๆนะครับ พอดีเมื่อเช้าตะเวนแดก Channel ไลฟ์สดทาง YouTube ไปแล้วนะครับ ก็ฝาก พี่พี่ FC ทุกท่าน เข้าไปชมรับชมที่ไลฟ์สด
ก็เลยครับไม้ละ5ก็เลยจ้า
ของช่องตะเวนแดก Channel นะครับ มาครับเดี๋ยววันนี้ วันอาทิตย์ 19 นะ
จิ้มแยก
19 พฤษภาค
อ๋อลูกค้าประจำผมเอง
มปี 67
แยกนะ
เรามาอัปเดตช่วงเที่ยงกันดีกว่า
แฟนตัวยงด้วย เนี่ยเป็นทั้งแฟนตัวยงเป็นทั้ง
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าลูกค้าเยอะแค่ไหน
ลูกค้าลูกชิ้นเลย
แล้วก็มีร้านค้าอะไรบ้าง ที่ขึ้นมาอยู่หน้าโกดังพี่ญาคนรุมนะครับ
เดี๋ยวก็เปิดเพจสำรองไว้หน่อย การเพจค่ะ
ไปครับ ดูนี่ก่อนนี่เจ๊มด
เมื่อวานตก นี่50
นะครับ นี่เป็น ทุเรียนของเจ๊มดนะครับ
ขอบคุณครับ ที่ไม่แยกครับ
บ้านมดทุเรียนขนมของฝากนะครับ
3 4
ก็จะมีขายทุกวันนะครับ ยกเว้นวันจันทร์ที่ร้านพี่ญาคนรุมหยุดนะครับ
4 4 5 4
อันนี้เป็นร้านกาแฟนะ
ก็เลยครับไม้ละ5
ครับ
บาทกันเลยจ้า
ร้านกาแฟ ก็จะอยู่หน้าโกดัง
น้ำจิ้มหน่อยอร่อยกันเลยนะจ๊ะ
ก็มี ขาย ไส้กรอกปิ้ง
อันนั้นเนี่ยหมู
น้ำลำไยนี่แถวน้ำลำไยนะครับ
แต่หมู
ยาวไปนู่นเลยครับ ยันหน้าโกดัง แล้วก็มีแคบหมูนะครับ แคบหมูก็อยู่ข้างบนนี้นะครับ
5 บาททุกไม้เลือกเลยค่ะ
ถัดมาก็จะเป็น โค้กวุ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นลูกชิ้นเป็นเอกนะครับนี่อยู่ข้างบน
จิ้มเลยไหม
อันนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้นยำลูกชิ้นนะครับ
5 บาททุกไม้เลือกได้เลยนะจ๊ะอันนี้จิ้มเลยหรือยังคะ
แล้วก็มีเกี๊ยวนะครับ
6 เดือน
มาครับมา
ไปเลือกก่อนนะจ๊ะ
รสชาติมันจะจางเรื่องความเผ็ดจะจางลง
ติดกับร้านเป็นเอก
แต่ว่า
นะครับนี่ร้านเป็นเอกคนก็เยอะเลย
3เดือนดีที่สุดตัวเลยคือ3 เดือน
ถัดมาก็จะเป็นบ้าบินนะครับบ้าบิน อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ ใครที่มาตลาดพี่ญาคนรุมแล้วก็ตามหาร้านที่ผมจะแนะนำตอนนี้นะครับ ก็คือจะอยู่หน้าโกดังนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นร้านห่อหมก ห่อหมกหมดแล้วครับ โอ้ มาเฉพาะวันอาทิตย์น่าจะทำมาเยอะๆหน่อย หมดเร็วนี่ประมาณเที่ยง ครับ แล้วก็ ร้านขนมเค้กสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับ ขึ้นมาอยู่ ขายอยู่หน้าโกดังนะครับ ลูกค้าท่านใดมาก็ ขึ้นมาที่โกดังแล้วก็เดินมาตามช่องนี้นะครับ หมูแผ่นนะครับหมูแผ่นก็อยู่ข้างบนนี้นะครับหมูแผ่นพี่ญาคนรุม ลูกค้าสนใจมากเลยหมูแผ่น แล้วก็จอนะครับ จอปู ลอดช่องสิงคโปร์นะครับลอดช่องลุงถาวรก็อยู่ข้างบนนะครับ วันนี้มันน้อยเหรอ อ๋อไม่น้อยลูกค้าซื้อหมด นี่หมดแล้วนะครับอันนี้ เหลือแค่นี้อ๋อยกกล้องด้วย อันนี้คืออะไร ขนมไข่กรอบ กรอบนอกนุ่มใน อ๋อ นี่ครับ กล่องละ30นะครับนี่ ลูกค้าท่านใดมาก็อยู่หน้าโกดังนะครับ มีขนมชั้นขนมเปียกปูน15 บาท ทุกชิ้นนะครับ
ขนมเค็มปูนค่ะ15 บาท
แล้วก็มีส้ม เงาะนะครับ ผลไม้ ข้างบน ที่จอดรถน่าจะจอดไม่ได้ต้องรอ ให้พี่ยา ถมที่ใหม่ก่อนนะครับข้างบนนี้เป็นแอ่งเป็นน้ำเลย ลูกค้าก็จะจอดได้แค่ด้านล่างครับซ้ายขวานะครับ ฝนตกหนักมา2 วันนะครับ
อันนี้เป็นปลาแดงค่ะเป็นปลาร้า
นี่มาต่อด้วยร้านหมูแดดเดียว นี่ เป็นร้านขายดีอีกร้านหนึ่งนะครับที่โกดังพี่ญาคนรุมนะครับ จะอยู่ท้ายซอยเลย เดินจากหน้าโกดัง มาที่จอดรถนะครับ น่าอร่อยมาก ลูกค้าการันตีนะครับ นิ่มอร่อย โอ้700ว่าเลยเหรออันนี้พูดเล่นหรือว่าพูดจริง พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย โอ้ ไม่มีอะไรครับร้านค้าเขาขิงกันเองครับ <laughs> แต่ลูกค้านี่ยืนเรียงเป็นแถวเลยนี่ โอ้ ลูกค้าเรียงเป็นแถว นะครับแล้วก็ มาร้านน้ำส้มนะครับ ร้านน้ำส้ม KN อยู่ข้างบนนะครับอยู่หน้าโกดัง แล้วก็ขนมปัง อันนี้ชิ้น10 บาททั้งหมด ขนมปังนิ่มๆไส้เยอะนะครับ ถัดมาเป็นเค้ก จ๋อเบเกอรี่นี่ ขายดีทุกวันนะครับ อันนี้แบ่งร้านขึ้นมาข้างบน
เลิกกันค่ะเหลือแค่บนโต๊ะค่ะ
ก็มีผ้าถุงนะครับผ้าถุงผืนละ50 บาท ถูกๆเลย เค้กหน้าทะลักอ้าวไม่ได้มาขายเหรอ อ๋อหมดแล้ว ดูหมดแล้วครับ ไม่มีวางเลยที่หน้าร้าน นี่ประมาณเที่ยงหมดแล้ว ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงนี่ร้านบัง อยู่ที่หน้าโกดังพี่ญานะครับขายอยู่ที่หน้าโกดัง ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็คือร้านเกี๊ยวนะครับร้านนี้ก็อร่อยนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดมาก ใครๆก็การันตีนะครับอร่อย คนเยอะมากครับวันนี้วันอาทิตย์ดูสภาพอากาศนะครับ เมฆมาอีกแล้ววันนี้จะโดนหรือไม่โดนนะครับ รอมาลุ้นเอานะครับ นี่ก็กำลังขึ้นโครง แถวที่2นะครับ เดี๋ยวพอขึ้นโครงเสร็จหลังคาเสร็จพื้นที่เรียบร้อยก็ จะนำร้านค้าต่างๆทยอยขึ้นมานะครับอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วน คือร้านเล็กๆขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ ความคึกคักก็มีทุกวันนะครับทุกวัน เสาร์อาทิตย์ก็จะคึกคักมากกว่าเดิมนะครับ ลูกค้าจะเยอะคนจะเยอะมาก ของอร่อยของถูกต้องร้านพี่ญาคนรุมนะครับ ผู้คนมากมายครับ
นู่นตายไปนู่นแล้วมา
ทุเรียนเจ๊มดก็ขายดี ขายดีทุกวัน ลูกน้องทิ้งเป็น10ครับ กำลังทำแพ็คใส่ เป็นนิ้วหิ้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ คือเป็นทุเรียนแกะเรียบร้อยอันนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะครับนี่ เจ๊มดจะใส่จาน แกะเนื้อแล้วใส่จานอย่างนี้เลยนะครับ แถมจานไปด้วยเลยนี่
ยังไม่มีเจ้าของครับ
อ๋อมีเจ้าของแล้ว
ยังครับ
อ๋อยัง
ถ้าที่ไม่เอาอาจจะดีแล้ว เพราะว่าถาดใหญ่เหลือแป๊บเดียวก็ไปแล้วครับ ครับ สัมผัสดูเนื้อได้นะครับคุณ
อะไรครับ
เอาเลยค่ะ มา นี่
นี่เจ๊มดน้ำหนักผมขึ้นแล้วเนี่ย
อะไร
น้ำหนักผมโอ้โห
เอาลองเนื้อฉีกไก่ดูว่ารสชาติเป็นยังไง
น้ำหนักขึ้นจริงนะเนี่ยผมยังงงเลย
นี่คือทุเรียนที่ยังไม่สุก แถมทุเรียน
ถือจานแถมทุเรียน จานละพันกว่าเลยนะ
โอ้ยสวยมากแม่ สวยมาก
อันนี้อะไรครับ
ดูนะคะใหญ่ไม่ใหญ่
อันนี้ของจันทบุรี
ของจัน
จันทบุรีจะเป็นล็อตสุดท้ายนะของวันนี้แล้วนะแล้วก็เปิดมาวันอังคารจะเป็นศรีสะเกษ 100% แล้วนะ
ของศรีสะเกษตอนนี้บ่มอยู่
ก็นี่ไงในร้านเนี่ยยังอยู่
กำลังบ่ม
ใช่แล้วก็ซื้อแล้วก็ตัดไปที่นู่นอีกที่ศรีสะเกษ
ก็คือตอนนี้เราวันนี้เราขายของจันทร์ให้หมดก่อน อาทิตย์หน้าพบกับ ของศรีสะเกษ
ก็จะสังเกตว่าวันนี้ราคาทำไมจาก179ขาย149
จาก179เหลือ149วันนี้วันเดียว
ขายเพื่อให้หมดอย่างเดียว เพื่อเราจะได้มาลุยศรีสะเกษกัน
ได้
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ทุเรียนจานนี้ของใคร
อ้วนเพราะทุเรียนครับทุเรียนจะหมด
ใหญ่มาก
เห็นนะคะ นี่มันเป็นเนื้อฉีกไก่ มันยังไม่สุกเลย
เราจะร้อนอีกแล้วเดี๋ยวต้องทำให้เราดูอุณหภูมิรถก่อนเดี๋ยวกล้องมันแพ้
แอบกระซิบแบบใครอยากได้โปรดีๆมาช่วงเย็นๆ
โอ้ย
เย็นจะหมดเนี่ยมาเย็นกินอะไรหมด
เพื่อฟุกครับ เนี่ยครับทุเรียนจันทร์ ตอนนี้กำลังทุเรียนจันทร์อยู่
รุ่นสุดท้ายค่ะวันนี้
วันนี้ทุเรียนของจันทร์อาทิตย์หน้าของศรีสะเกษ
ภูเขาไฟค่ะ มาจากไหน
แต่ซื้อมาจากอายาลา <laughs>
แกะไหม
ไม่รู้แต่หาคนซื้อเลย
ฮะต่ออะไร อันนี้มันโลกว่าโลละ ไอ้กี่โล เนี่ยดูเนื้อเขาหน่อย
มีการเช็คเนื้อด้วยนะจ๊ะเช็คเนื้อเช็คเนื้อ
เราอยากรู้
อยากรู้นะคะ
โหใหญ่อยู่นะ
ให้ดูความต่างอ้าวพี่ ผู้มีประสบการณ์พี่เห็นอะไร
นักเรียนบอกหน่อย
เห็นอะไร
พี่เห็นอะไรในเนื้อทุเรียนนี้ เราไปกินแล้วเจออะไร เร็วๆสังเกตดูดีๆเร็วๆ
นี่ คุณครูดุแล้วค่ะคุณครูดุแล้วค่ะ
เนื้อมันจะยุบไหม
อ้าวก็นี่ไง
ใช่ไหม
ทับเอวแล้วนะ
นี่คุณครูดุแล้ว
เนื้อยุบ
ไว้พักพาไปกินแล้วเห็นอะไร
ตอบค่ะ
ทุเรียนเนื้อยุบ เนื้อไม่ตึงและช้ำด้วยเนี่ย อ่า ใช่
ไม่อย่าเผยแพร่นะ
ทำไมอ่ะ
ตกใจเลย
เราไม่ได้พูดชื่อร้านว่าซื้อมาจากไหน
ไม่เป็นไร
อนุญาตได้ไหม
เราไม่ได้พูดว่าแบบซื้อมาจากร้านไหนไง
ร้านไหน เราไม่ได้บอก
ต่อ
แค่คือเปรียบเทียบความแตกต่างว่า
นี่ลูกค้าจะไปยัง
จะไปแล้วครับ
อย่าเพิ่ง
เคี้ยวอะไรอีกอ่ะ
ไม่รู้ก็บอกว่าอ้วนเนี่ยอ้วน
เออ
เจ๊มด
ยืนเคี้ยวทุเรียนอย่างเงี้ย
มาถึงเจ๊มดก็ยืน
เดี๋ยวมา
เจ๊มด นักเรียนนักเรียน
เราเปรียบเทียบ
นักเรียนนักเรียน
นะคือเราขออนุญาตเจ้าของทุเรียนแล้วนะ
ค่ะ
เจ้าของทุเรียนซื้อทุเรียนมาจากที่ใดที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ซื้อมาจะมาเห็นก็ มาจากไหน
นี่
แล้วเราเห็นอะไรบ้างกับทุเรียนสองจานนี้นี่คือความเปรียบเทียบ
อันนี้ของ
ทำไมทุเรียนเจโมถึงอร่อยกว่าที่อื่นอ่ะเปรียบเทียบให้เห็นเลยค่ะ
จ้ะ
ให้เห็นเลย
อันบนของเจมดนะเพื่อนอันล่างของลูกค้าซื้อมาจาก
นี่ค่ะ
ข้างบนของเจ๊มด
แล้วตอนนี้มีดราม่าเรื่องไส้ทุเรียนเยอะจริงหรือไม่ และปัญหาที่เห็นตอนนี้นะที่เจมดเห็นนะคะเจ้าของจะไปแล้
บายบายอันนี้ของเจมดนะเพื่อนๆจ๋า
วไปแล้วนะ เอาไปแล้วค่ะ เจ้าของกับทุเรียนไปกันแล้วนะสวยสวยเขาซื้อดู
ขอบคุณ
สวยมากเอาไป
<laughs>
ขอบคุณค่ะลูก
ลาแล้วนะลาแล้วนะไปแล้วมาดูถาดนี้ต่อ
จ้ามาดูถาดนี้นะ
นั่นถาดนั้นของใครครับ
ไม่บอก
ลูกค้า
อ๋อลูกค้าซื้อมา
นักเรียนสองคนนะคะ
ปัญหาที่เราพบ
นักเรียนสองคน
คือ
เนื้อยุบ
ไม่ได้ว่าเราไม่ได้ว่า
เปรียบเทียบเฉยๆ
ส
เปรียบเทียบดูว่า
องเห็นไส้ไหมเห็นไส้ไหม ที่เขาพูดว่าไส้แฉะ
จ้ะ
ไส้แฉะ
นี่ค่ะ ว้ายไม่พูดลูกค้าซื้อมา
ไม่ใช่ที่นี่ค่ะลูกค้า
และตอนนี้ดราม่ามากคือไส้ติดเยอะ
ก็
พบหมด
คือส่วนขาวๆนี้ใช่ไหม
ต้องค่ะ
เขาเรียกว่าไส้เหรอครับ
ใช่
ไส้เยอะ
เราเรียกว่าเนื้อที่เขาเพิ่มน้ำหนักขึ้นมา
อ๋อคือมันทำให้ทุเรียนหนัก
อ๋อ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือเราเปรียบเทียบระหว่างทุเรียน
ขอได้ไหมขอได้ไหมแลกเลยแล้วเราชิมเปรียบเทียบไหมอ่ะเอาไหม
อยู่ที่ลูกค้าครับ
อืม
เอาเหรอ
ให้ลูกค้าเหรอครับ
เราแลกไง
อยู่ที่ลูกค้าไง
เราแลก
เจมดคุยกับลูกค้าเลย
ไม่เอาค่ะไม่เอา
แค่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับโอเค
น่ารู้แล้ว โอเคค่ะ
นี่เป็นความรู้เลยนะ
เดี๋ยวให้ค่าพรีเซนเตอร์หนึ่งภู
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
อืม อะไรนะ
ของเขาอร่อย
ไม่รู้ก็ลองดูเอา เมื่อกี้ไม่ได้เปิด
ที่นู่นน่ะมันไม่มีที่คนแนะนำเลยนะคะพี่
อันนี้
ไปร้านนึงได้แบบว่า
อันนี้คือเราไปซื้อมาคือเราเลือกซื้อเองเลย
ใช่
ไม่มีแม่ค้าแนะนำอ๋อ
มีร้านนึงเป็นแบบเนื้อมันแก้วเลยแล้วเขาก็ไม่รับประกันเราด้วย
แล้วอันนี้ชิมของร้านเจ๊มดแล้วเป็นไง
อร่อยมาก
เนื้ออร่อย โอเค ก็คืออันนี้พูดจากใจจากอันนี้เลย นี่
ไม่เชื่อมาลองดูได้ confirm ครับ
โอเค ลูกค้าบอกของเจ๊มดนะครับ อร่อยใช้ได้เนื้อ โอเคนะครับ